วันสำคัญเลยนะครับวันออกพรรษาแล้วนะครับหลากหลายพื้นที่เขาเตรียมที่จะจัดงานนะครับสืบสานประเพณีกันนะครับคึกคักเลยทีเดียวครับวันนี้พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสุรินทร์นะครับพูดถึงสุรินทร์ออกพรรษาแล้วต้องไปดูพิธีกวนข้าวทิพย์ครับซึ่งถือได้ว่าเป็นพิธีโบราณที่สืบสานกันมาอย่างยาวนานครับ
ค่ะ
ที่วัดกลางตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เด็กๆพรหมจรรย์ทั้งหญิงและชาย 11 คนพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนต่างช่วยกันกวนข้าวทิพย์โดยมีชาวบ้านและผู้สูงอายุพากันออกมาเต้นรำประกอบเพลงกันเยอะเลยนะครับเพลงพื้นบ้านรอบเตาอย่างสนุกสนานก่อนที่จะเทธัญพืชทั้ง 108 ชนิดอาทิถั่วลิสงงานมน้ำตาลน้ำผึ้งน้ำอ้อยเนยและก็น้ำนมที่คั้นมาจากรวงข้าวลงในกระทะขนาดใหญ่ที่ตั้งไฟบนเตาเพื่อให้เด็กๆพรหมจรรย์ทำพิธีกวนข้าวทิพย์เป็นลำดับแรกก่อนที่พุทธศาสนิกชนจะหมุนเวียนกันกวนข้าวทิพย์สำหรับวัดกลางแห่งนี้ได้จัดให้มีพิธีกวนข้าวทิพย์ซึ่งถือได้ว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดมาแต่โบราณและถือเป็นวัฒนธรรมที่สำคัญที่จะทำกันในช่วงออกพรรษาครับ